สวัสดีทักทาย ทุกทุกท่านนะครับ จัดเข้าผสมนะครับ สำหรับ ก๋อยง่อนนะครับ แม่นี่จะเป็นลูกสาวพยัคฆ์มีชัยนะครับ บวกกับ บัก เพชรมรกตนะครับพ่อพันธุ์ดาวรุ่ง ลูกชายบักเพชรพยัคฆ์ สายกระทิ่ง สั้นเหรียญกระทิ่งนะครับสั้นเหรียญดำจอกเกาะนะครับ เพชรมรกต ส่วนนี้ก็เป็นพยัคฆ์มีชัยบวกแม่ เพิ่มพูนแม่เพิ่มพูนก็เป็นสายกระทิ่งเก้าเจริญนะครับ สายปานบุรี ฝากติดตามอีกชุดนะครับ แม่พันธุ์ผมแม่นี่สองโลหานะครับ แม่นี่คู่เกิด ส้นตัวผู้ส้นดีนะครับผมเลยคัดไว้เป็นแม่พันธุ์ บอก เพชรมรกต ตอนนี้สามโลครับ เพชรมรกตกะ ก็ ผมก็เช็คแล้วนะครับ มีคลิปเตะอยู่ เชิงชน มีคลิปแล้ว พ่อพันธุ์สามโลแม่พันธุ์สองโลห้า รอเบิ่งลูกๆนะครับ ว่าสิใหญ่ปานใด ฝากติดตามอีกชุดนะครับ ก๋อยง่อน เป็นชุดสายดำเจ้าเกาะกระทิง เก้าเจริญ นะครับ เพิ่มสายเลือด <laughs> ครับ จั่งใดก็สิมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ